โอ้เสียงอะไรเสียงอะไร
เสียงไรไม่มี
มึงเอาเหล็กเนี่ย
อ๋อแมน
ข้างหลังมึงภูมิข้างหลังมึง
เออเป็นกูทำมาอาหารกันเอานี่มันไม่มันเหล็กก้อนไม่ใช่เหรอ
เออขับโลเมื่อขับโลไงกูขึ้นไปแล้วนะโชคดีเพื่อน
กูขึ้นไปดีกว่าไม่มีเฮียอะไรทำ
หมดแล้วเราสำรวจ
ไปขัดห้างดีกว่ากูไปขัดห้างล่าล่าเสือสมิง
ปะขึ้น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 
ครับครับ
ปาไปล่าเสือสมิงโอ้ยข้างนอกฝนตกว่ะ
ฝนตกฝนตกกูมีเหล็กอยู่ห้า
เธอต้องไปหรือยังอยากให้ฝนนานกว่านี้จัง
ห้าห้าห้าก้อนเหรอ
ห้าก้อนแต่เป็นเหล็กดิบนะ
เธอจะเบื่อหรือยังที่ต้องใช้ชีวิตด้วยกัน
ไม่มีเธอก็พอ
อยากเจอเธอทุกวัน
ไม่ต้องการสิ่งของใด
ขอเปลี่ยนไปได้ไหม
มีมี
แค่มีเธอ
ติดเธอไม่ไหว
คอยกอ ดก็
เอ้า
อบอุ่น
<laughs> กูเกือบตกตายเพราะบักพีมเนี่ย
ไม่ชอบหัวใจ จะไม่จำ
เอาบักพีมมึงทำอะไรเนี่ยแค
ขึ้น่มา
มีเธอก็พอ
แค่ ก็พอ
เฮ้ยอย่าร้องอย่าร้องติดลิขสิทธิ์ด้วยเฮ้ยนี่ไงกูเจอป่าป้าไปขัดห้าง
ไม่ ต้องการสิ่ง
มันมีป่า
ฮะพวกมึงนี่นี่เรานี่เราจะเดินทางต่อไปแล้วเหรอ
กูมา เออเดินทางเลย
ใช่
ไม่ไม่พวกมึงกูว่าเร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 ามีสิ่งที่สำคัญคือเตียงเว้ยถ้าเราตายก็คือก็จบเลย
hardcore hardcore
นี่ไงแกะด้วยเฮ้ยมึงไปเอาเตียงใครก็ได้กูฆ่าแกะก่อน
เวลเตียงลุงลุงจอนมาก่อนถ้าถ้าเราตายแล้วก็จบเลยเว้ยการเดินทางจะจบทันทีเลย
กูขัดห้างกูขัดห้าง
ใช่ มันมีตัวที่มันปลอมตัวเป็นเพื่อนเราได้นะเว้ย
กูไม่รู้เหมือนกันกูไม่เคยดู
กูเห็นใน TikTok หมามีหมา
หมามันไม่กัดหมาเป็นมิตร
ไม่ได้ถาม
มันมีหมาดำนะเว้ยหมาดำนี่
เฮ้ยมืดแล้วมืดแล้วไอ้สัสมืดแล้วบักพีมึงขัดห้างดิพีม
ชิบหายละ อ้างเร็วเร็วเร็วเวลาไม่จำกัดคน
เวลามีจำกัด
เร็วทุกคนเร่งมือแล้วครับเหลือเวลาไม่
เร่งมือ
มีเธอ
เร่งมือนะครับ
ก็พอ
เฮ้ยตัวเหี้ยอะไรวะ
ไม่ต้องการสิ่งของ
ตัวเหี้ยอะไร บักพีมโอ้ยเหี้ยแมงมุมแมงมุม
เร่งมือ
บักพีมแมงมุม
เร่ง
พวกอยู่ไหนกันเนี่ย
แมงมุม
กูกูอยู่ข้างบน
บักพีมแมงมุมไอ้สัสเกือบตาย
ไหนวะเฮ้ยพวกมึงมารับกูหน่อยดิกูอยู่คนเดียว
เออเรื่องเรื่อง
กูขัดห้างก่อน
กู กูเร่งมือกูเร่งมือ
บักพีมแมงมุมวิ่งตามล่ากูเนี่ยเออเออเออกูจะตายกูจะตาย
ยืน พวกมึงอยู่ไหน
กูมึงวิ่ง
กูจะตาย
มึงวิ่งเลยถ้ำมานี่ เรื่องนึงกูขุดไม้
กูจะตาย
อ๋อ กูเห็นมาแล้วกูเห็นมาแล้ว
บักพีมึงก็ช่วยกูที่กูจะตาย
ไหนไหนไหนกูจะช่วย
กูไม่มีอาวุธเหี้ยอะไรเลยนะ
I see you follow me I keep it not to say I keep it stay wanna stay can so there
เฮ้ย เฮ้ย เหี้ย
เล็งมือนะครับเล็งมือนะครับขัดห้างก่อน
อยากเลี้ยง กูอยากเลี้ยงอยากเลี้ยงหมาดำอ่ะเฮ้ย creeper creeper
กูขัดห้างก่อนเอ้กูขัดห้างละ
แล้วทางขึ้นอยู่ไหนไอ้โง่เอ้ย
เฮ้ย เอาห้างไม่ต้องมีทางขึ้นทางลงถ้าลงไปมึงตาย
ขาทางงู เฮ้ยเสียง ได้ยินเสียง เสียงเหมือนเด็กหัวเราะ
เฮ้ยยิบโค้งมา
<laughs> บักพีมเขียวเขียว เอาบักภูมิ
อ้า
เรียบร้อย
บักภูมิมึงเห็นยังไง
ถ้ากูตายกูเกิดไกลไกลไกลยิ่งหายนะกูยังไม่วางเตียง
เฮ้ย
เฮ้ยกูเห็นตัวแล้ว
เฮ้ยเสือสมิงมาเสือสมิงมา
ไอ้เหี้ย วางกูอ้
เอา
เปิดเตียงกันสัตว์ไอ้ควายเอ้ยมึงไม่ได้แดกกู ไม่ได้แดกไอ้เหี้ย
สิ่งมือไว้
มึงเอาไม่ได้แดกไอ้สัตว์
วางเตียงเชื่อวิสุดท้าย
ไม่ได้แดก กูกูรู้ตัวเดียวกูกำลังจะตายเมื่อกี้ โอ้ยโชคดี
วางเตียงเสี้ยววิสุดท้ายเนาะ ก่อนของมันจะแตกกระจาย
เฮ้ยพ่อผ่าเฮ้ยฮีโร่บาย
อย่าไปมองมันอย่าไปมองมัน
เอ้ยถ้า ถ้าเราถ้าเราทำทางขึ้นอย่างนี้มึงว่าผีมันจะมาได้ไหม
ถ้ามึงขุดมึงไม่ได้หรอกเขามาไม่ได้หรอก
ก็ได้
อ๋อพวกเราเราก็ทำประตูเหล็กดิใช้ iron iron in ingot อ่ะ
อันนี้มันทางเขียวขาวเอาเฮียกูตกกูตก
เรายังไม่ เฮ้ยเฮ้ยพ่อผ่าหรือพ่อมาพ่อมาพ่อมา
พอมึงมา
เฮ้ยพวกมึงจิ้มเตียงเฮ้ยอ่ะอ่ะจิ้มเตียงจิ้มเตียง
ช่วยด้วยพ่อพ่อมา
เฮ้ยกูมาช่วยมึงแล้ว มึงกูบลูเว้ยกูบลูเว้ย กูบลูเว้ย กูบลูเว้ยกูบลู
มันขึ้นห้างได้มันขึ้นห้างได้ มันขึ้น
กูบลูเว้ยกูบลูเว้ย
มันขึ้นห้างได้
พิมพ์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 กูฆ่ามาละ ไม่ไม่ที่จริงที่จริงมันมันฆ่ากูกูทำให้มันหายมันต้องกินเนื้อคนเลย
บักบักมึงโดน creeper ระเบิดใส่เนาะ
เออ
ไอ้เฮียแล้วมึงต่อเฮียอะไรเนี่ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่ไม่เมื่อกี้แบบอะไรวะมันมันกำลังกำลัง แดกบักกันใช่ไหมแล้วกูแบบ กระโดดไปให้ไปให้มันกินก่อนนะแล้วมันก็หายไปอ๋อทำไมได้กินกินสักคนหนึ่งไงมันจะหายไปเอ้าเช้าเช้าเอามึงมึงไปต่อป่ะเช้าละเลยขันทางไปไปต่อ
มึงออก ไปลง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 
เฮ้ยพวกมึงกูไม่มีดาบไม่มีอะไรเลยพวกมึงมีหินอะไรให้กู
กูไม่มีเฮียอะไรเลยเนี่ย
กูไม่มีอะไร
มีหินไหม
มีแต่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฮีโร่บายเอาไป
เลยนะ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวมึงฟาร์มฟาร์มหินให้หน่อยฟาร์มหินให้กูหน่อยพิมพ์
โล่เนี่ยไม่ ให้โล่กูมาทำเฮียอะไรสองอันเนี่ย
ฮะ
พิมพ์ฟาร์มหินฟาร์มหินให้หน่อย
ได้ครับ
เฮ้ยเฮียมืดแล้วไอ้สัตว์ไม่ไปไม่ได้เฮียกู
เอ้ามึงไม่เพิ่งสว่างเลยก็มือ
มันอุ้ยถ้ำถ้ำถ้ำ
เฮ้ยเดี๋ยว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 ทีมไอทีมมากดเตียงก่อนกดเตียงก่อน
บักพีม
กูกดแล้วกดแล้ว
ไม่ไม่กูกูขุดกู
กด
กูแม่งขุดมันขุดมันขุด
ขุดกูขุดกูขุดมา เอากูนึกว่ากำลังจะไปละ เอ้ยเอ้ยมามาจิ้มมาขึ้นมามามาจิ้มเตียงมา
จิ้มแล้วเนี่ยบักพีมึงไปไหนมึงระวัง
เอ้ยเดี๋ยวอาร์มจิ้มนี่จิ้มนี่
เฮ้ยจะดวงตาดวงตาประหลาดพี่มึงมองไปตรงนู้นดิมึงต้นไม้น่ะ
ถ้ากูตายทีนี่
มึงดูดวงตาประหลาดเห็นไหม
จุดเริ่มต้นเลย
บักบักพีมึงดูดวงตาประหลาดตรงนั้นอ่ะ
ผมก็ได้มาสู่
เฮ้ยพวกมึงตอนนี้ตอนนี้พวกเราคือจะจะลงเหมืองกันใช่ไหม
กูบูเว้ยกูบูเว้ยเฮ้ยพอมาพอมา พอมา พอแลนมาแล้วพอแลนมาแต่ไกล
เอากูตีทำไมอ่ะกูตีทำไมอ่ะวางดิ
โอ้ เอาแล้วมึงตีเตียงทำไม
วางดิกูทำไมอ่ะ
กด ผิดกดผิด
เฮ้ยเหี้ยเหี้ย
จิ้ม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 อาร์มอาร์มจิ้มจิ้มจิ้มเตียง
เฮ้ยพ่อพ่อ
พ่อ
ทำไมอ่ะ
มึงระวังฟ้าผ่าด้วยฟ้าผ่าแม่งตาย
กูไม่ได้ขุดนะเว้ยมันพังเตียง
มันเข้ามามันจะเตียงมันจะพังเหรอ่ะ
กูแค่กด ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
มันอยู่ไหน
ข้างล่าง
มึงดูข้างล่างบูเว้ยบูเว้ยเออเออเอาเอา
นี่ไงตาตายไปดิเฮียตายไปดิเฮีย
กูก็
โดนฟ้าผ่า
อ่ะของหายหมดเลยเหรอ
กูตาย
ของหายหมดโดนฟ้าผ่า
เออว่ะ โอ้ตายแล้วของหายเลยแล้วโดนบักห่านี่ฆ่าน่ะ
มึงมึงโดนฟ้าผ่าพีมเอาเหี้ยตก ไอ้เหี้ยแม่งมาอีกแล้ว
พ่อมากูตกห้าง
ตกห้าง
มึงไอสัตว์มึงฆ่าลูกกูไอ้เหี้ยบูเว้ยตื้อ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 
เอ้ยมันตามล่ากูมันตามล่ากู
มึงฆ่าลูกกูไอสัตว์มึงตาย
เฮ้ยเฮ้ยกูฆ่ามันได้อ๋อ
ก็เหี้ยละ
มัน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 เอามันเอาพิมพ์ไปเนี่ยว่ะ
มัน มันกระชากวิญญาณบอกพีมโอ้ยเหี้ยตก
นักล่า
ตกห้าง
นักล่าวิญญาณ
เฮ้ยพวกมึงอ๋อเดี๋ยวพิมพ์คอหายหมดตัวจริงดิ
เออใช่หมดเลย
เออมันโดนฟ้าผ่าไงของหาย
เราเราเราเหล็กอะ
เฮ้ยทำไมตาตาข้างๆนี้มันเริ่มเป็นสีแดงวะเนี่ยมึงมองมองไปตรงตา
กูเห็นแล้ว
อาโลอาโลอะ
ลึกลับทำไมมันเริ่มเป็นสีแดงวะเฮ้ยมึงลองไปคุยกับมันดิ
เฮ้ยเดี๋ยวมึงเอาโล่ให้พวกพิมพ์ดิ
เฮ้ยหายไปเอาพีมโล่อะเอาไปเอาเหี้ยวิ่งเลยโล่อีก
น่ะ
โล่อยู่ข้างล่างไอ้สัตว์เอาไป
ไม่ขยายห่างไปเฮีย
เอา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  อย่ามันเป็นทางชั่วคราว
ดูบายมองหาพ่อ
เฮ้ยระบาย
มีขึ้นมีขึ้นซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้
เฮ้ย กูได้ยินเสียงเสียงพ่อ
ถ้าถ้าเราทุบเตียงแล้วเราตายนี่ได้ไปเกิดอยู่จุดเริ่มต้นบ้านเก่าเราเลย
<laughs> ได้ไปเกิดอยู่ป่ามันแล้วเฮ้ยมาพ่อมา
ใช่ แล้วนั่นคือ ขอจบรายการแค่ต่อเพียงเท่านี้ทันทีเลย
พ่อมา พ่อมา พ่อมาพ่อมาไอ้สัตว์พ่อมา
น่ะไม่ เฉย ได้เวลาแล้วบุ้ยพ่อมึงอะ
ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
มึงฆ่าลูกกูมึงฆ่าลูกกูเอา ทั้งซอมบี้ทั้งทั้งพ่อทั้งซอมบี้
เฮ้ยพวกมึงเซิร์ฟนี้โลกไม่มีวันแตก
แต่กูตายแล้วของกูหายด้วยไง
ไม่หายไม่หาย ตอนนั้นมึงโดนฟ้าผ่าของหาย
ตอนนี้ได้ขอของหน่อยเด้อหำของไม่
เดินทางตอนนี้แม่งก็ตายอยู่ดีพีม
ตอนเช้ากูว่าอันปลอดภัย
แล้วภูมิแม่งลงไปใส่เดี่ยวกับไผ่ บักพีม
อัสตีมันซารุเม
เอาไปเล่นอะไรก็สิ บักพีมมึงลงไปใส่เดี่ยวกับมันทำไม
Stop Baby probably I keep a simple stay I got a mouse got a speed like
เ ยสฆ่าเบิด โหดจัดธนูปักเต็มตัว
เฮ้ยมันมองหาพ่ออะมึงเอาไหมล่ะไอสัตว์แนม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 
มึงแนมมึงแนม
ถือขวานแล้วหายเลยเฮ้ย
เฮ้ยพ่อมาพ่อมา พ่อมึง
I say you follow me I got I got a J I J
มา พ่อมึงมา
เรียบร้อยภูมิโดนพ่อฆ่า
เฮ้ยตัวเหี้ยแล้วนะพิมพ์ The Hulk
เฮ้ย โอ้ยเหี้ย
The Hulk
เฮ้ย
ตีเหล็ก
The Hulk
กู
สตีเหล็ก
มึงใส่มันดูมึงใส่มันดู
รวย กูรวยกู
กูตีกูตี
เฮ้ยลอย
รวยกู
เราสู้บน
กูบูเว้ยกูบู
รวย
บน
เว้ย กูบูกูบู
ห้าง เราอยู่บนห้างเราตีมันอยู่
กูรวยกูรวยกูรวย
กูบู กูบู
รู้เว้ย
กูบูกูบู
รู้รู้
รู้
เลือดไม่
รู้
เว้ย
เท่าไหร่เนี่ย
รู้มึงเดินไปไหนไอ้สัตว์กูบูเว้ยมึงทำอะไรเพื่อนกูวะมึงทำอะไรเพื่อนกู
เฮ้ย เฮ้ยพ่อมาพ่อมึงมา
พ่อถอยถอยถอยพ่อพ่อมาพ่อมา
โอ้ยเหี้ยอะไรนะ
ขึ้นดี
กูตายแล้ว
พ่อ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 
เอ้ามันอยู่ไหนนะไอ้ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยตัวเหี้ยอะไรมันอยู่นะ
ตาม เอ้าพ่อมาแล้วหายเลยมันกลัวพ่อเหมือนกัน
เออพ่อ พ่อฆ่าบักภูมิไปแล้ว
กลัวพ่อเลยฮะมันก็กลัวใครๆก็กลัวพ่อ
ทุบบล็อกกันดีกว่าแม่งเล่น
ไอ้สัส เดี๋ยวซอมบี้ไอ้เดี๋ยวเมื่อกี้คือซอมบี้หนึ่งหางใช่ไหม
ไม่น่าใช่
ไม่รู้
มันมี กูเห็นมันใส่เสื้อชั้นในอยู่ไม่รู้เหมือนกัน
เสื้อชั้นไหน
ก็ซอมบี้หนึ่งหางไง มันเขียวๆอ่ะ
เสื้อชั้นไหน เฮ้ยเนี่ยป่าสีแดง
เจอแกะไม่ฆ่ามี่
เฮ้ยมันเป็นป่าซากุระ แล้วทำไมซอมบี้แม่งอยู่เต็มเลย
เฮ้ย skeleton เนี่ย
เฮ้ยขึ้นขึ้นขึ้นอ๋อมันเป็น biome biome ป่าหลากสี
เฮ้ย หมูหมูบักอามอยู่ไหนเนี่ยตอนเนี้ย
คุยกูอยู่นี่กูอยู่นี่ กู save ละอ้าว you can sleep อ๋อ respawn เอาเฮียเซิร์ฟ ping เซิร์ฟ ping
เลยเยี่ยหมูมา
ลุ
กู
หมู
มมา
ไม่มีอาวุธเนี่ย
ลุมลุมลุมต่อยต่อยต่อย
ขวานก็ มีหินไหมเนี่ย
แมงมุมแมงมุมอืมแมงมุมมามาแมงมุมแมงมุม
เราต้องเริ่มต้นใหม่ ว่าเราต้องเริ่มฟาร์ม
แมงมุมแมงมุมแมงมุมเอา
กูว่าเราต้องเริ่มฟาร์มของจากตรงนี้ก่อนละ
บักอามอ่ะบักอามมีทองไม่บอกกูวะ
กูไม่รู้
กูจะขุดไม้ไม่ให้เยอะที่สุดละ
เออเดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวกูเอากล่องมาวันนี้นะ
ขัดห้างขัดห้าง
มันมีกระเป๋ามันมีกระเป๋าไหมวะ
ไม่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 อย่าเพิ่งหัดอย่าเพิ่งหัดรอข้ามก่อนอันนี้เช้าอยู่
มันมีกระเป๋าสะพายไหม
น่าจะมี
แต่ถ้าพ่อมึงมาไม่ได้ไม่ได้ขัดเลยนุ้ย
ไม่รู้มึงเอามึงเอาไปเลยภูมิมึงเอาของไปเลยเดี๋ยวกูขุด
มันแล้วแกะมันตามมันฝูงเลยนะ
สัตว์เอ้ย
เข้ามาทุกที
โอ้
ที่ฉันรอไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยทำไมแกะไม่งเต็มเลย
<laughs> มันแยกร่างได้
ไอ้เหี้ย
แกะขนาด
แกะแกะฮีโร่บาย
โอ้ย
โอ้ กูกลับมายัง นักแคสเกม
อ๋อพวกมึงอย่าอย่าไปตีมันอย่าไปตีมันโอเคเดี๋ยวไป เฮ้ยเฮ้ยมัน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 เหลือร่างเดียวแล้ว ค่ะจังหวะนี้แหละ
ฆ่ามัน มันก็จะกลายร่างเป็นเอ้าเหี้ยฆ่าแล้วมันก็แยกร่าง
โอ้แล้วมันก็แยกร่างอีกรอบหนึ่งโอ้เออ อ๋อเราเราก็อย่าเราก็แค่อย่าไปทำอะไรมันมันก็ไม่ทำอะไรหรอก
ใช่เพราะว่ามันเป็นมิตร
แกะเราสงบ
แกรักสงบ
แกะเข้าชาน
ไอ้เหี้ยเรานี่แหละเรามันหาอาหารยากเพราะอย่างนี้แหละไอ้เหี้ยแม่งแกะไม่งอยาก กวนตีนแปลงร่างไง
เออ กูแกะบางตัวมันก็อันนี้ได้เว้ยปกติเลยแต่บางตัวแม่งกวนตีน
เออไม่ไม่ยอมให้เราฆ่าดีอะ เฮ้ยมึงกูว่าในนี้กูว่าในถ้ำปลอดภัยกว่าแล้วไหมเนี่ยกูทำในไหนเออเนี่ยลงมาอยู่ในถ้ำไหม
ได้ได้
แล้วก็ไอ้อุดอุดอุดรูอะเนี่ยนะตรงนี้นะทีมเออเอ้ยเดี๋ยวไม่ต้องขัดห้างเฮียอะไรแล้วเดี๋ยวแล้วมันก็อุดแล้วกัน
ฮะ เออได้
ใช่ไหม
มันไม่สนุกมันไม่สนุก
ได้ได้
ไม่สนุกเหี้ยเลย
มันมันมุดเข้ามาได้เลย
เนาะมึงก็เอาแล้วมึงมึงอุดอุดแล้วนี่ไงจบละ
ไม่มันพังได้มันพังมันมุดมัน
เอากูก็อุดด้วย obsidian อ่ะ
เฮ้ย
น้องข่านี่ มึงเสีย obsidian มาจากไหน
เอามันอยู่ในกล่องมึงดูดิ
แล้วมึงจะขุดออกจังได
เอากูกูขุดข้างๆนี่
อุดแล้วอุดตลอดไป อุดแล้วอุดตลอดไป
มันพังหินไม่ได้ไม่ใช่เหรอ มันพังหินไม่ได้ ใช่ไหม
รั้วมันยังพังได้เลย
พังได้พัง
นับภาษาอะไรกับหินมันจะพังไม่ได้กูขัดห้างดีกว่า
มันห้างเหี้ยอะไรสาระ
กูต้องการ ความสนุก
มึงขัดขัดทางข้างบนอันเนี้ยข้างบนรูอ่ะนี่
กูต้องการ
มึงขัดห้าเออขัดห้าเข้ามารูกันแหละ
กูต้องการความตื่นเต้น
เป็น เป็นป้อมปราการ ไว้เรา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกูขัดขัดห้างเป็นต้นไม้
ไม่ต้องขัดกูจะสร้างปราสาทนี่
ปราสาทที่อะไรปราสาทแดกวะ
ไอ้พวกมึง
<laughs>
<laughs> วางก็ผิดไอ้สัส เอา วางมั่ว
คิดว่า กูไม่อยากนึกสภาพเลยตอนกูสร้าง สร้างเป็นประตูมั้งไม่รู้เหมือนกัน กูในภาพในหัวกูคือยังไง
เฮ้ยบึงพิมพ์ พิมพ์ The Hulk มา
ไหน เฮ้ยเดี๋ยวฮะ
The Hulk อยู่ข้างหลังมึง
แน่จริงมึงก็มาดิมึงมาดิ มันอยู่ไหนวะอุ้ย
โอ้ ย บึงพิมพ์
มาดิมาดิ มาดิเฮ้ยมาดิติดบั๊กติดบั๊กติดเหลี่ยมกูติดเหลี่ยมกูติดเหลี่ยมกูดิมาดิมาดิ
เฮ้ยพ่อมาพ่อมา
เชื่อมา พ่อมึงอย่าเพิ่งมาขัดจังหวะนี้มึงหลายครั้งแล้วนะมึงอ่ะ
พ่อมาไล่ล่ากูไม่เป็นไรหรอก
มึง ติดเหลี่ยมกูเอ้ยเดือฮักกูฆ่าเดือฮัก
พ่อมา
เฮ้ยพ่อ
พ่อมันไล่ล่ากูพ่อมาไล่ล่ากู
จริงเหรอวะไปยัง
เออเนี่ยไม่อยู่เนี่ย เออ
พ่อแล้ว
มันผ่าใส่กูอีก
กูฆ่าเดือฮักมี่
มึงได้อะไร
กูได้เฮียอะไร ไม่ได้เลยเลย แจ็คกู
เว้ย
เก๋พ่อไม่หัน พ่อไม่สนใจกูไง
เฮ้ยเฮียแม่งปีนห้างไอ้สัส
เรียบร้อยบักอามจังเลยครับ
เฮ้ยเฮียแม่งตกตกห้าง
มันตายยังวะ
กูยังไม่ตายกูแต่กูจะตายละ
กูยัง อุ้ย
กูว่ากูโดนฟ้าผ่าตายเอากูตกกูตก
เอ้าบักอามตาย บักภูมิแม่งเหมือนเจ้าที่อะเฝ้า เฝ้าอันนี้ เฝ้าโต๊ะครับ
เฮ้ยเฮียอะไรวะเฮ้ยผีผี
ตัวอะไรตัวอะไร
ผี ไอ้เหี้ยกูโดนผี
ดีอะไรวะ ไหนมันอยู่ไหน
มันอยู่ข้างบนเนี่ย
ก็มันก็คือ skeleton กูก็บอก skeleton
ไม่มึงเห็นผีมันอยู่บนฟ้าน่ะ มันลอยลงมาเลย
พ่อมา พ่อมา มี่ มึงมาดิมาดิเอามาดิมึงมาดิเหมืองล่มจมสมุทรมนุษย์ตายไหม
เฮ้ยพ่อมาพ่อมา
อุ้ยพี่
พ่อ
อุ้ย เวอร์
พ่อพ่อพ่ออย่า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  โดนพ่อฆ่าตาย ไอ้เหี้ยบนห้างก็ไม่ปลอดภัย
ไม่ปลอดภัยสักทีมันแม่งมุดลงมา
ไอ้เหี้ยผีผีไม่ยังอยู่เนี่ย พ่อผิวปากอีกแล้วไอ้สัส พ่อผิวปากอุดอุดอุด
จังหวะ
อุดอุดอุด
จังหวะ จังหวะชุลมุนนี้อะ
จังหวะ จังหวะชุลมุนอุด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 
One eternity later.
มึงอยู่ไหนนะ
อุ้ย โคตรใหญ่ภูมิข้างหลัง
เอากูเอามึงเพิ่งรู้เหรอเฮียกูก็บอกอยู่ท่าโคตรพ่อโคตรแม่ตอนนั้น
อุ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะอันนี้คืออะไรภูมิมาดูเนี่ย
ไหน
อะไรเนี่ยกูเจอซอมบี้ถือประตู
อันนี้เฮียอะไรเนี่ย
กูเจอ
มันคืออะไรวะ
กูเจอซอมบี้ถือประตู
หนึ่งหนึ่งอันนี้คืออะไรนี่มาดูดิ
เฮ้ยเสียงอะไรเสียงอะไร
อุ้ยเป็น อุ้ยเป็นเหมืองมีเหมืองมึงมาดูดิ
เฮ้ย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 ตัวเฮียอะไรเนี่ยเชฟเชฟเชฟอีสมีเชฟเชฟปะเชฟเชฟเชฟกระทะเหล็ก
เชฟกระทะเหล็ก
เชฟ
โอ้ยโอ้โห
เชฟ
เอาโดนฆ่าตาย
เชฟกระทะเหล็กไอ้เหี้ย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 มึงมึงเอาเตียงมาวางไว้ตรงข้างล่างดิเดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวพี่มึงแบกเตียงมาวางไว้ตรงข้าง กูจะเชฟกระทะเหล็กไอ้ ผีเชฟ
กูเจอกูเจอเหมืองมึงเห็นที่มันเป็นไม้ไหมที่มันสร้างด้วยไม้อ่ะมึงลองเดินลงไป
อะไรนี่เหี้ยอะไรเนี่ย
เอาเตียงลงมาดิเหี้ยเหี้ยเชฟกระทะเหล็กเนี่ย
อะไรนี่เหี้ยอะไรเนี่ย เชฟกระทะเหล็ก
เอาแล้วกูตาย เอาเอาแล้วกูเกิดไหนเนี่ยเอากูเกิดที่เนี่ย <laughs> กูเกิดบ้านใครทุกเกียง
บักพีมทุบ
เอาก็มึงบอกให้กูเตียง
ทีทีพีกูไปดี ทีพีได้ไหม
บักพี
ไม่ได้
ม
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเชฟกระทะเหล็ก
ไอ้เหี้ย
บักภูมิ
มี่กูอยู่ไหนไม่รู้มี่มาปักท็อตให้กูหน่อย
ไอ้เหี้ย
บักพีมกระโดดซอมบี้ฆ่า
<laughs> มี่กูอยู่ไหนมึงมาปักท็อตให้กูหน่อย
มาคุยใครคุยเตียงเนี่ย ทีวีอยู่ไปดิ
มี่กู
มันดีพีไม่ได้
ทำไมทีวีไม่ได้วะ
กู
กูกูลืมอันนั้น ลืมเปิดคำสั่ง
เปิดเปิดเปิดไปเปิดคำสั่งดิ
มันต้อง restart เซิร์ฟ
มี่มึงเดินมาเลยภูมิมี่
เดินเหี้ยอะไรไก่ชิบหาย
กูมองไม่ เห็นภูมิเดี๋ยวกูจะออกไปกับมึงเว้ยโชคดีเพื่อน กูจะเดินทางกับมึงมึงรอกูก่อน
ไอ้เหี้ย
มึงกับเรากูก็
จังหวะซิทคอม
แล้วมึงลุกเตียงเหรอคุยอะไร
จังหวะ ขึ้นมา
จังหวะชุลมุน
เดี๋ยวลอยมาเดียว
กูภาษาเจอเชฟกระทะเหล็กไอ้เหี้ย
กลับบ้านเก่า ภูมิมึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหน
กลับบ้านเก่า
แม่งเอ้ย
จังหวะชุลมุน
ทุบเตียงกับโค โว้
มึง มึงมึงบอกให้เตียงลงไปนะมึง พีมพีมเอาเตียงลงมาที่ใครก็ได้เอาเตียงลงมากูเจ็บ
นี่กูตายพอดีเลย แล้วมาการถึงปริญญาแท้เดี๋ยวพวกมึงสร้างสร้างใหม่ไหมสร้างใหม่เริ่มผจญภัยใหม่ไหม จะมีทีวี
โอ้
เอาไหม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 
กูจะหลุด
เอาไหมเอาไหม
กูหลุดเลยนะ
เอาไหม
อันนี้เฮียเลยนะ
กูบอกให้สร้างห้องไหม
โบ ตั้งใหม่ทำไม
บอกพ่อมึงด้วยไอ้เหี้ยเหมือนไอ้ขอจบรายการต่อเพียงเท่านี้
ขอจบรายการเพียงเท่านี้นะครับ
สร้างห้องใหม่ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย